สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่หญิงมาชวนทุกคนฝึกพูด ยี่สิบ ประโยคญี่ปุ่น ที่ใช้คำว่า 一日 แปลว่า หนึ่ง วัน แต่ถ้าเกิด 一日中 แปลว่าตลอดทั้งวัน 一日で本を読み終えた แปลว่าฉันอ่านหนังสือจบภายในหนึ่งวัน หรือจะพูดว่า 一日で本を読み終わった一日中雨が降っていた ฝนตกตลอดทั้งวัน คำว่า 一日中 แปลว่าตลอดทั้งวัน一日でできるだけのことをしたい ก็จะแปลว่าฉันอยากทำทุกอย่างที่ทำได้ภายในหนึ่งวัน今日は一日中忙しかった วันนี้ฉันยุ่งทั้งวัน คำว่า 一日中 แปลว่าตลอดทั้งวันนะคะ หรือทั้งวัน 一日でこの宿題を終わらせるつもりだ ฉันตั้งใจจะทำการบ้านนี้ให้เสร็จภายในหนึ่งวัน คำว่า つもり แปลว่าตั้งใจ 一日でも休みたい ฉันอยากพักสักวัน でも อ่ะแม้แต่สักวันหนึ่งฉันก็อยากจะพักนะ ในความหมายของบริบทนี้นะคะ 一日の終わりにはリラックスしたい ฉันอยากผ่อนคลายในช่วงท้ายของวัน リラックスする นะคะ แปลว่าผ่อนคลายหรือพักผ่อน 一日中外で遊んだ ฉันเล่นข้างนอกตลอดทั้งวัน 一日で旅行を満喫した ฉันสนุกกับการท่องเที่ยวในหนึ่งวัน 一日中映画を見て過ごした ฉันใช้เวลาตลอดทั้งวันดูหนัง 一日でも早く元気になってほしい ฉันหวังให้เธอหายดีในเร็ววัน ก็คือแม้แต่สักสักวันก็ยังดีเหอะขอให้หายได้เร็วๆนะ ในความหมายของบริบทนะคะ 一日でできることをリストアップしよう มาลิสต์สิ่งที่สามารถทำได้ในหนึ่งวันกันเถอะ 一日があっという間に終わった ในหนึ่งวันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว คำว่า あっという間に คือแบบโดยไม่รู้ตัวผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ตรงนี้ 一日で何か新しいことを始めたい ฉันอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในหนึ่งวัน 何も始まらないまま一日が過ぎた หนึ่งวันผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเริ่มต้นขึ้นเลย 一日中歩き回ったので疲れたฉันเดินทั้งวันเลยเหนื่อย 歩き回るคือเดินไปวนไปทั่วตรงนี้ในความหมายของบริบทนะคะของคำ一日で学べることはたくさんあるมีสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้มากมายในหนึ่งวัน一日中家にいてリラックスしたฉันอยู่บ้านทั้งวัน แล้วก็ผ่อนคลาย คือพักผ่อนอยู่ที่บ้านทั้งวันในความหมายของบริบทนะคะ
一日で新しい友達ができた。ฉันได้เพื่อนใหม่ภายในหนึ่งวัน。一日がどれほど貴重かを実感した。ฉันรู้สึกว่าหนึ่งวันนั้นมีคุณค่ามากเพียงใด ยังไงลองฝึกพูดดูนะคะ ขอบคุณ。